สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการจัดหาเงินทุนระยะกลาง ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า เงินทุนระยะกลางคืออะไร เงินทุนระยะกลาง หมายถึง เงินกู้ หรือตราสารทางการเงิน ที่มีอายุระหว่าง 3-7 ปี ซึ่งถือว่าอยู่ระหว่างเงินกู้ระยะสั้นที่มักไม่เกิน 1 ปี กับเงินกู้ระยะยาวที่มักเกิน 7 ปีขึ้นไป จุดเด่นของเงินทุนระยะกลางคือ เหมาะสำหรับโครงการที่ต้องใช้เงินจำนวนปานกลาง คืนทุนไม่เร็วเกินไป แต่ก็ไม่ช้าจนต้องใช้สินเชื่อระยะยาว วัตถุประสงค์หลักของการจัดหาเงินทุนระยะกลาง 1. ใช้สำหรับซื้อเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการผลิต 2. ใช้ขยายกิจการ เช่น เปิดสาขาใหม่ หรือเพิ่มสายการผลิต 3. เสริมสภาพคล่องเพื่อให้ธุรกิจเดินหน้าได้ต่อเนื่อง โดยเฉพาะในโครงการที่ต้องใช้เงินทุนก้อนใหญ่ 4. ใช้รีไฟแนนซ์หนี้ระยะสั้นบางส่วน เพื่อลดความกดดันเรื่องการชำระหนี้ แหล่งที่มาของเงินทุนระยะกลางมีหลายทางเลือก ได้แก่ สถาบันการเงิน เช่น ธนาคารพาณิชย์ มักให้กู้ในรูปแบบเงินกู้ระยะกลาง หรือตั๋วสัญญาใช้เงิน การเช่าซื้อ ซึ่งเหมาะสำหรับการซื้อเครื่องจักร รถยนต์ หรืออุปกรณ์ โดยผ่อนเป็นงวด และเมื่อครบสัญญาก็จะได้เป็นเจ้าของ การเช่าแบบ leasing ลักษณะนี้ผู้ประกอบการไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของ แค่จ่ายค่าเช่าเพื่อใช้ประโยชน์จากทรัพย์สิน เช่น การเช่าเครื่องจักร หรือคอมพิวเตอร์ การออกตราสารหนี้เอกชน เช่น หุ้นกู้ หรือตั๋วเงิน ที่เสนอขายให้กับนักลงทุน กองทุนสนับสนุนจากภาครัฐ ซึ่งบางโครงการของรัฐก็มีเงินกู้พิเศษดอกเบี้ยต่ำสำหรับ SME ข้อดีของการจัดหาเงินทุนระยะกลาง ระยะเวลาผูกพันไม่ยาวเกินไป ทำให้วางแผนการเงินได้ง่าย ช่วยเพิ่มสภาพคล่องของธุรกิจ ไม่ต้องใช้เงินทุนของตัวเองทั้งหมด เปิดโอกาสให้ธุรกิจเติบโตและแข่งขันได้มากขึ้น มีทางเลือกหลายแบบให้เลือกตามความเหมาะสม แต่ก็มีข้อจำกัด อัตราดอกเบี้ยมักสูงกว่าสินเชื่อระยะยาว ผู้กู้มักมีเครดิตหรือหลักประกันที่ดี มีภาระการชำระหนี้เป็นงวดต่อเนื่อง หากรายได้ไม่เป็นไปตามแผน อาจทำให้เกิดปัญหาสภาพคล่องได้ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น โรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่ง ต้องการซื้อเครื่องจักรใหม่ มูลค่า 10 ล้านบาท หากใช้เงินทุนระยะสั้น เช่นเงินเบิกเกินบัญชี อาจไม่เหมาะ เพราะต้องชำระคืนเร็วเกินไป แต่ถ้าใช้เงินกู้ระยะยาวเกิน 10 ปี ก็ผูกพันนานเกินไป ดังนั้น การเลือกเงินทุนระยะกลาง 5 ปี จะเหมาะสมกว่า เพราะรายได้จากการขายเฟอร์นิเจอร์ สามารถทยอยนำมาผ่อนชำระคืนได้ ภายในระยะเวลาที่เหมาะสม สรุป การจัดหาเงินทุนระยะกลาง จึงเป็นแหล่งเงินที่อยู่ระหว่างทางเลือกสั้นและยาว เหมาะสำหรับธุรกิจที่ต้องการลงทุนขนาดกลาง เช่น ซื้อเครื่องจักร ขยายกิจการ หรือเสริมสภาพคล่อง ข้อดีคือ ช่วยเพิ่มโอกาสในการเติบโต แต่ก็ต้องบริหารต้นทุนดอกเบี้ย และการชำระหนี้ให้ดี หากเลือกแหล่งเงินทุนเหมาะสม และมีการวางแผนการเงินรอบคอบ ก็จะทำให้ธุรกิจดำเนินไปอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ